ครับสวัสดีครับแอมนะครับสวัสดีในวันที่ฝนพรำๆนะครับก็วันนี้จะมารีวิว ทดสอบไมค์ นะครับไมค์ handy นะครับก็เพื่อนสมาชิกส่งมาให้ทำการ แก้ไขแล้วก็ใส่สายนะครับตัวนี้ เดิมทีก็ส่งมาพร้อมกับสายนะครับ เพื่อนสมาชิกต้องการจะนำไปใช้กับ Yaesu FT 411 415 416 นะครับก็ เคสนี้เพื่อนสมาชิกส่งเครื่องมาให้ทดสอบด้วยนะครับก็เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าเครื่องบางรุ่นผมจะไม่มีนะครับ ก็จากที่มานะครับไมค์ตัวนี้เดิมมีสายมาด้วยนะครับแต่ว่าสายเขาขาดในไป1ไส้นะครับก็เลยไม่สามารถใช้งานได้นะครับก็ต้องเอาออกนะครับ แล้วก็ใส่สาย ใหม่เข้าไปนะครับเป็นแจ็คตรงนะครับแจ็คตรงของ ICOM เรานี่แหละนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ MH12 นะครับจาก ก่อนทำนะครับก็ตัวนี้จะไม่มีสายมานะครับก็ใส่สายใหม่ให้เช่นกันนะครับ แล้วก็ ใส่ไฟ LED ให้ทั้ง2ตัวนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับ แต่ว่า จากที่เราบอกว่ามันใช้สาย ICOM นะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ไมค์มือถือ ไมค์นอกมือถือนะครับ ของ ICOM ใช้กับ Yaesu ได้ไหมนะครับเท่าที่ผมทำอยู่นะครับไม่สามารถใช้ได้นะครับเสียบได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ทำงานนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูนะครับตัวนี้เป็น HM46 นะครับของ ICOM นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ICOM แท้นะครับ 30FX เป็น ICOM แท้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ มีเสียงที่มานะครับแล้วก็กดส่งได้นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ กดส่งได้นะครับ แต่ว่า เรานำไมค์ที่ใช้ปกติของ ICOM นะครับไปเสียบ Yaesu นะครับ ตอนนี้ Yaesu ก็เปิดเครื่องอยู่นะครับ ไม่สามารถสั่ง TX ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ได้แต่ลำโพงนะครับได้แต่ลำโพง แต่ไม่สามารถสั่ง TX เครื่องได้นะครับ แต่ว่าไมค์ที่ใช้กับ ICOM นะครับ ICOM เนี่ย จะสามารถใช้กับ Standard ได้นะครับ Standard ก็คือ รุ่นต่างๆนะครับ Standard 150 151 160 อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเสียบได้นะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ จะใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวที่ทำใช้กับ Yaesu นะครับ ว่าเป็นเช่นไรบ้างครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรก ครับ 3TX นะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ ครับ มีไฟแสดงสถานะนะครับ หลอดที่ส่งมาให้ด้วยมันเป็น 5 มิลนะครับ มันใหญ่ไปนะครับ ผมก็เลยเอา 3 มิลใส่ไปให้นะครับ อีก 1 ตัวนะครับ อีก 1 ตัวนะครับ เสียบเหมือนกันนะครับ กด ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ ลืมทดสอบสเควลให้ชมนะครับ ลำโพงออกนะครับ ตัวนี้บ้างนะครับ ทดสอบลำโพงนะครับ ทดสอบลำโพงครับ ครับก็จากการทดสอบการใช้งานนะครับของทั้ง 2 ตัวที่ทำการ แก้ไขดัดแปลงแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ การทำงานเป็นปกติทุกฟังก์ชันนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ